สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงเอาเมนูง่ายๆได้สุขภาพมาฝากทุกคนกันอีกแล้ว เมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือผัดพริกแกงเต้าหู้ไข่ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ กินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะทุกคน ยิ่งทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ยิ่งเข้ากัน เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำถั่วฝักยาวมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบ หั่นแบบไหนก็ได้นะคะ เอาที่ทุกคนชอบได้เลย สำหรับแม่ลุงหั่นแบบนี้นะ ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบกินถั่วฝักยาวมากน้อยแค่ไหน บางคนเขาก็จะเน้นผักเนาะ บางคนก็จะเน้นเต้าหู้ไข่หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆ หลังจากที่เราหั่นถั่วฝักยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำพริกจินดาแดงมาหั่นเฉียง ใช้กี่เม็ดก็ได้นะคะ อันนี้ใช้สำหรับโรยลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้กับผัดพริกแกง แล้วก็เพิ่มความเผ็ดเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครกลัวว่าจะเผ็ดไปนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงหรือว่าสีอื่นก็ได้ค่ะ นำใบมะกรูดมาฉีก ลุงใช้ประมาณ 2-3 ใบนะคะ เพราะว่าใบมะกรูดเนี่ยใบใหญ่ แต่ถ้าใบเล็กก็เพิ่มปริมาณขึ้นมาได้ค่ะ จากนี้ให้นำเต้าหู้ไข่มาหั่นเป็นชิ้นตามชอบ ลุงขอแนะนำนะคะว่าให้ใช้เต้าหู้ไข่ที่มีคุณภาพที่ดีหน่อย เนื้อของเต้าหู้ถ้าคุณภาพดีนะคะ หรือว่าราคาสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ย เนื้อเขาจะแน่นค่ะ เวลาเราเอาไปทอดหรือว่าไปต้มยำทำแกงเนื้อเขาจะได้ไม่เละ ที่แม่ลุงซื้อมาราคาก็ไม่ถึง10 บาทต่อชิ้นนะคะ หั่นให้ชิ้นความหนาเท่าๆกัน เวลาเราเอาไปทอดจะได้สุกทันกัน ก่อนที่เราจะนำเต้าหู้ไข่ลงไปทอดแม่ลุงขอแนะนำนะคะ ให้โรยด้วยแป้งทอดกรอบเพียงเล็กน้อยค่ะ คลุกให้ทั่วกับเต้าหู้ไข่เวลาเราเอาไปทอดเต้าหู้ไข่จะได้ไม่ติดกระทะ ทอดออกมาแล้วจะได้กรอบเหลือง ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดลดลงมาเป็นไฟกลาง นำเต้าหู้ไข่ของเราลงไปทอด อย่างที่บอกไปถ้าเต้าหู้ไข่มีคุณภาพที่ดีเนื้อที่แน่นนะคะ เวลาทอดออกมา เต้าหู้ไข่ก็จะได้ชิ้นที่สวยด้วย แต่สำหรับของแม่ลุงเนี่ยซื้อมาราคาไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ก็ตามเนื้อผ้าเลย เต้าหู้ไข่ของแม่ลุงเวลาทอดออกมาแล้วอาจจะไม่ได้รูปทรงที่สวยงามเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่า เราซื้อมาราคาก็ ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ อย่าเพิ่งไปคนอะไรเขานะคะ รอให้เต้าหู้ไข่เซ็ตตัวซะก่อนแล้วค่อยกลับด้าน ตอนนี้เต้าหู้ไข่ของเราก็กรอบเหลืองได้ตามที่ต้องการแล้ว ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากที่เราเตรียมในส่วนของเต้าหู้ไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาลวกในส่วนของถั่วฝักยาว ต้มน้ำให้เดือดจัดใส่เกลือแกงลงไป คนเกลือแกงให้ละลาย น้ำร้อนจัดนำถั่วฝักยาวลงไปลวก สำหรับถั่วฝักยาวไม่ต้องลวกนานนะคะทุกคน ทิ้งลงไปในน้ำร้อนแล้วก็ตักขึ้นมาเลย ถั่วฝักยาวจะได้มีความกรอบนะคะ จากนี้ให้นำไปน็อกกับน้ำเย็นจัดหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติ พอเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างได้ครบแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ นำพริกแกงเผ็ดนะคะ เอาลงไปผัดกับน้ำมันให้ส่งกลิ่นหอม ลุงใช้พริกแกงเผ็ดแบบละเอียดนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ในระหว่างที่เราผัดถ้ารู้สึกว่าแห้งไปสามารถเหยาะเป็นน้ำหรือว่าน้ำมันได้นะคะทุกคน พอผัดเครื่องแกงได้ส่งกลิ่นหอมดีแล้วปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยผงปรุงรส วิธีการปรุงขึ้นอยู่กับรสชาติของพริกแกงด้วยนะคะ เพราะว่าพริกแกงแต่ละเจ้าที่เราซื้อมาเนี่ยความเค็มไม่เท่ากันนะ แม่ลุงจะบอกเสมอเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนให้เราเน้นชิมค่ะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างได้เข้ากันดีแล้วใส่ถั่วฝักยาวที่เราลวกไว้ ตามด้วยเต้าหู้ไข่ตามชอบ พริกจินดาแดงหั่นเฉียงเพื่อเพิ่มความสวยงาม ใบมะกรูดฉีกเพื่อเพิ่มความหอม ถ้ามีใบโหระพาก็ใส่ใบโหระพาลงไปด้วยได้นะคะ จากนี้ให้ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ค่อยๆผัดนะ เพราะไม่งั้นจะทำให้ เต้าหู้ไข่ของเราเนี่ยเละได้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูเต้าหู้ไข่ผัดพริกแกงหรือว่าผัดพริกแกงเต้าหู้ไข่ เป็นอีกหนึ่งเมนูกับข้าวที่ทำง่ายๆรสชาติอร่อยนะคะ รับรองทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆแล้ว ข้าวหมดหม้อไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ กินแล้วไม่อ้วนแถมได้สุขภาพด้วยนะคะ รับรองถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ